ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเข้าไป เที่ยวชมความสวยงามของปราสาทหินพิมายค่ะ โดยเฉพาะชาวยุโรปที่เดินทางเข้ามาเป็นกลุ่มตลอดทั้งวันนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ก็ได้วางมาตรการในการคัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายเปิดเผยว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมแต่ละปีไม่ต่ำกว่า สามแสน คนนะคะ โดยในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติกว่า สองหมื่น คน ในปีที่แล้วนักท่องเที่ยวลดลงไปเหลือราว สองแสน คน เป็นชาวต่างชาติประมาณ ห้าพัน คนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนประมาณเดือนละ สามสิบถึงสี่สิบ คน น้อยมากเมื่อเทียบกับชาติอื่น แต่เมื่อจีนเปิดประเทศก็คาดว่าจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับมากขึ้นค่ะ
ก็จะมีการ คัดกรองนะครับตั้งแต่จุดจำหน่ายบัตรนะครับมีเจลแอลกอฮอล์นะครับบริการนะครับทั้งที่จุดจำหน่ายบัตรศูนย์บริการข้อมูลแล้วก็ห้องสุขานะครับการเช็ดทำความสะอาด บริเวณพื้นที่นะครับที่มีการสัมผัสรวมถึงพื้นที่โดยทั่วไปของอุทยานอยู่อย่าง เคร่งครัดนะครับทั้งนี้ก็คือเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเข้าชมโบราณสถานนะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์พิมายมีปรางปราสาทหินขอมโบราณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ มีความงดงามและเป็นชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ ทำให้เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมปีหนึ่งจำนวนมากค่ะ